ดี๋ยวก่อนนะครับ ใครที่อายุเกิน 30 แล้วนะ ต้องฟังคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหมอหนึ่งจะบอกนะครับว่าการที่คุณอายุมากขึ้นแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมีโอกาสที่ 2 อวัยวะเนี่ยจะเสื่อมเร็วมากๆนะครับ และถ้าคุณไม่ดูแลตั้งแต่วันนี้ เดี๋ยวพอคุณอายุมากไปอายุ 80 ปี ไปดูแลตอนนั้นมันไม่ทันแล้วนะครับ อวัยวะที่ 1 ที่จะเสื่อมแล้วอันตรายมากๆเลยคือสมองนะ เพราะมันเป็นระบบสั่งการถูกไหมนะครับ เคยได้ยินคนที่เขาเป็นอัลไซเมอร์ไหม การที่สมองเราเสื่อมเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถดูแลตัวเองได้ บางทีเราจำไม่ได้ว่าเราใส่เสื้อยังไงนะครับ หรือจดจำคนอื่นก็ไม่ได้ เป็นการมีชีวิตอยู่ที่คุณภาพชีวิตจะไม่ดีนะครับ นอกจากระบบของสมองแล้วอีกอันนึงที่ถ้าสมมุติว่าอายุมากขึ้นแล้วระบบนี้ไม่ดีนะจะแย่มากๆเลยคือระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับ เคยรู้สึกไหมว่าถ้าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะลุกไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าบอกแล้วสั่งแล้วแต่ว่าขามันไม่มีแรงที่จะลุกไปอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆเลยนะครับที่เราไม่สามารถทำได้ ซึ่งมันก็เกิดจากการที่ตอนที่เราอายุน้อยๆแบบเนี้ยเราไม่ได้ดูแลตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้ดูแลคนอื่นเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยเริ่มง่ายๆตั้งแต่ 1 กินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับเอาง่ายๆเลยก็เลี่ยงพวกอาหารที่มีน้ำตาลเครื่องดื่มขนมที่มีน้ำตาลนานๆกินทีแบบนี้จะทำให้สมองเสื่อมช้านะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตก็ยังจะดีด้วยเนาะ